สถิติฟุตบอลกับพี่แขมนะครับ วันนี้พี่แขมขอนำเสนอผลงานของสโมสรแห่งเมเจอร์ลีกซอคเกอร์ที่กำลังทำศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ ในยามที่ลงแข่งขันคราครั้งใดนะครับ มักจะหนีไม่พ้นการมีประตูในครึ่งแรก สโมสรที่เราจะกล่าวถึงนี้ก็คือสโมสรอินเตอร์ไมอามี่นั่นเองครับ ซึ่งมีกุนซือได้แก่ฮาเวียร์มาเชลาโนขณะที่ดาราแข้งทองของทีมก็ประกอบไปด้วยลิโอเนลเมสซี่หลุยส์ซัวเรสและเซคิโอบุสเกสผลงานอันโดดเด่นของสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ก็คือการเกิดประตูในครึ่งแรก สิบเอ็ด นัด จากการลงสนามทั้งหมด สิบสอง นัดนะครับ ตัวอย่างเช่นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมในเกมเผชิญหน้ากับออร์แลนโดซิตี้มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ สี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับในเกมปะทะกับฟิลาเดลเฟียยูเนียนมีประตูเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีที่ เจ็ด และนาทีที่ สี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับในเกมหวดกับ ซี เอฟ มอนทรีออลก็มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับในเกมดวลกับโคลัมบัสครูมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ สิบสาม นาทีที่ สิบห้า และนาทีที่ ยี่สิบสี่ ล่าสุดครับวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนในเกมฟัดกับปอร์โต้ก็มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ แปด สรุปเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับเกม สิบสอง นัดหลังสุดของอินเตอร์ไมอามี่มีค่าเฉลี่ยการเกิดประตูในครึ่งแรกสูงถึง สอง ประตูต่อเกม และมีสัดส่วนการเกิดประตู ศูนย์จุดห้า ในครึ่งเวลาแรกเท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ๆครับเช้าตรู่ แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ อินเตอร์ไมอามี่จะเล่นเกมฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพณสังเวียนฮาร์ดร็อกสเตเดียมพบกับยอดทีมแดนซัมบ้าอย่างพาเมลัสนะครับ สถิติก่อนเกมนี้ของอินเตอร์ไมอามี่ครับแสดงให้เห็นว่าเกมในครึ่งแรกครับของช่วงเช้าวันนี้จะมีอย่างน้อย หนึ่ง ประตูครับ